สวัสดีค่ะครูปาวครูปาวจะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูปาวจะมาสอนอะไรคะ
สอนวางยาชาปากค่ะ
อ่ะนะคะ เอายาวางยาชาปากแบบถูกวิธีอ่ะนะคะ cleansing ก่อนดูดีนะคะตั้งใจดูนะคะ
ค่ะ รอบปากด้วยนะคะ ทั้งปากแล้วก็รอบ
ปากลูกค้าไม่รู้โดนอะไรมา ไม่รู้กินอะไรมา ไม่รู้ทาลิปสติกมาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องทำความสะอาดปากแล้วลูกค้าต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะว่าให้ทานข้าวมาให้เรียบร้อย แปรงฟันมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะหลังจากสักไปแล้วสองชั่วโมงเราจะไม่ให้ทานอะไรนอกจากนมกับน้ำ นะควรจะเป็นเช่นนั้นนะคะ อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บมีสครับนะคะเช็ดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะมีสครับนะคะ
ขอยาสำลีก่อนนะคะ
อืมแป๊บนึงค่ะ
แล้วก็จะสครับ
ยาสำลีก่อนนะ
สำลีชุบน้ำ
สำลี น้ำดื่มนะย้ำว่าน้ำดื่มนะลูกไม่ใช่น้ำแบบก๊อกอะไรอย่างเงี้ยขอให้เป็นน้ำดื่มสะอาดนะเย็นๆด้วยนะ สำลีนะคะสำลีเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ อ่า สำลีแผ่นแบบนี้นะคะ
แล้วก็มายืดค่ะ
ดึงดึงยืดยืดยืดออกนิดนึง
ยืดสำลีออกให้ยาวขึ้น
อ่าเราจะใช้สำลีสองตัวสำลีแบบว่า เป็นสำลีนุ่มๆกับสำลีกับเป็นผ้าตะข่าย สำลีกับผ้าตะข่ายดึงให้มันยืดๆออกให้มัน
นะคะ
มีความกว้างเท่าปาก ของลูกค้าปากกว้างเท่าไหร่ก็ยิงสำลี <laughs> สำลียาวเท่านั้น อ่าโอเคแต่ลูกค้าควรจะทานอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค แล้วก็พับครึ่งนะคะ
อืม พับครึ่งนะ
พับครึ่งแบบนี้
เป็นน้ำสะอาดนะเปียกพอประมาณนะไม่ให้เปียกจนแบบแฉะแล้วไหลเข้าคอนะ
อ่ะ ลูกค้ากัดฟันไว้นะคะ
กัดฟันนะคะ กัดฟันอ่าโอเคคือยิ่งยิ่งถ้าคนดัดดัดฟันนะยิ่งต้องยัดค่ะดัดฟันอะ
ยัดเข้าไป ถ้าคนดัดฟันจะใช้สำลีที่เป็นตะข่ายรองก่อน
ตะข่ายลงก่อน ถ้างั้นมันจะติดฟันถ้าเป็นตัวนี้
อืม
คือจะสลับกันถ้าเป็นคนดัดฟันเอาสำลีตะข่ายลงก่อนสำลีจริง นะคะถ้าคนไม่ดัดฟันเอาสำลีจริงลงก่อนสำลีตะข่าย
แล้วก็ตามด้วย
ป้องกันเพื่อพอทำทำไมทำเพื่อป้องกันอะไรคะ ไม่ให้ยาชาเข้า
ยาลงคอ
ไม่ให้ยาชา
นะคะ ต่อไปสำลีตัวนี้ค่ะ ตะข่าย
ตะข่ายค่ะเป็นผ้าตะข่ายหรือเขาเรียกสำลีตะข่ายแล้วแต่ใครจะเรียก
แบบนี้ แล้วก็พับครึ่ง คุณจะใช้สองแผ่นนะคะ วางแบบนี้ขนานกันแบบนี้
อืม
แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง
อืม
ยัดไปอีกรอบค่ะ ยัดเข้าไปตรงในกระพุ้งแก้มเขานี่ แล้วก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็เหมือนกัน ยัดเข้าไป
ไหมคะ
จัดระเบียบให้เรียบๆนะคะ โอเค
อืมดึงดึงแบบเนื้อปากเขาให้พอดีเห็นไหมคะ
ทีนี้เราจะมาสครับก่อนนะคะจะเป็นตัวนี้
สครับ อืมตัวนี้ดีมาก สครับปากนะคะ
ไม่ต้องเก่งนะ
คือไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ในซอกเช็ดออกมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ควรจะสครับสครับปากเนี่ยทำให้เราสักติดง่ายด้วยนะคะ
ตัวนี้ใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะ
นะคะ หน้าเนอร์ตัวเตอได้หมดค่ะ ดีมาก คือใช้คือหลายตัวแล้วไม่โอเคอะ ตัวนี้ใช้กับลูกค้าทั้งหน้าทั้งปากได้หมดนะคะ คิ้วก็ทำได้เพราะคนหน้ามันๆควรจะสครับนะ ใครที่หน้ามันควรสครับก่อน งานพวกนี้เป็นงานศิลปะ เป็นงานที่อาจารย์ต้องบอกว่าใส่ใจค่อนข้างจะสูงเลยนะคะ
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ
อืม
ตบเข้าไปทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบวิถึงหนึ่ง
อืม
หนึ่งนาที
มันเริ่มจะแห้งๆ คืออย่าวางหนาจนเกินไปนะคะ ให้พอประมาณ
อ่ะ
ทีนี้ตัวนี้เป็นใยบวบ เขาเรียกใยบวบ มันจะซึมเข้าไปในรูขุมขนของลูกค้านะคะ เราจะไปดึงขยะใต้ผิวขึ้นมา
นะคะ พอเริ่มจะแห้งนิดนึงแล้วก็ค่อยๆขัดออก
เห็นไหมแห้งเราจะเป็นขุยเห็นไหม ตัวนี้ทำให้เราสักติดง่ายด้วยนะ สำคัญมาก เมื่อเราต่อต่อขนตาเราก็ต้องมีตัว primer นะ มาทำให้ต่อติด
อืม
อ่า มันจะทำตัวให้ติดขนตาต่อติดได้ทนนาน
ลูกค้าปากลอก
นะ อันนี้เหมือนกัน เห็นไหมลูกค้าปากล็อกเห็นไหมเนี่ย พอเราสครับลงไปมันจะเห็นมากเลย อ๋อ ลอกแล้วแบบจะเป็นแบบนี้นะ คือถ้าเราสครับปากเลย การทำให้สักปากติดง่ายนี่คือ โอ้โห ประมาณช่วยเราได้เกือบครึ่ง เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเราไม่สครับนี่แบบว่า เราสักเลยเนี่ยติดยากนะบอกก่อน ติดยากจริง
นี่ค่ะขัดลงที่ผิวปากเขาลอกๆออกมาด้วย
แล้วก็เช็ดออกนะคะ สครับให้เสร็จแล้วก็เช็ดออกให้สะอาด อันนี้เขาเรียกว่าลูกค้า อันนี้คือปากดำปากคล้ำสังเกตปะ
ค่ะ
ปากดำปากคล้ำนี่คือปากดำปากคล้ำกรรมพันธุ์นะคะ
ไม่ใช้เอ่อ
แล้วทีนี้เนี่ย เวลา เวลาเราจะสักเนี่ย เราจะใช้สีแดง หรือแดงผสมส้ม เขาเรียกว่า
ขอไม้จิ้มฟันอันหนึ่ง
แก้ไขปากดำนะคะ แก้ไขปากดำนะคะ
ไม้จิ้มฟัน
ใช้ไม้จิ้มฟันสะอาดนะคะ ที่มีกระดาษห่อหุ้มนะคะ
แบบนี้นะคะ
สะกิดค่ะ สะกิดเพื่อเปิดรูขุมขนนิดนึง ถ้าถ้าเราสะกิดแบบนี้ยาชามันจะลงมากได้มากกว่า ได้มากกว่าที่อยู่ดีวางลงไป เวลาเรียนที่นี่คือข้อดี เวลาคุณจำอะไรไม่ได้ปุ๊บคุณเข้าไปดูในกลุ่มเลย ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์ส่งไปในกลุ่มทุกกลุ่มไหม
ทุกคน
ทุกกลุ่มเลย
เปิดดูทุกเช้า
เดี๋ยวเราใช้ยาชานะคะ
ไปเปิดดูได้เลยค่ะ ยาชาตัวนี้ ดีมาก Easy Pan ตัวนี้ดีมากของเมืองนอกค่ะ
Easy Plant ตัวนี้นะ คะ
ของอเมริกา ดีมาก เป็นยาชานาโนแท้ มันจะมีแผ่นแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ
กล่องหนึ่งอ่ะมีโหลหนึ่ง โหลหนึ่งขายแค่ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท ขอบอกว่ามีของปลอมด้วยนะ อะไรที่ดีของปลอมหมดแล้วค่ะ
อืม ตัดตรงกลางออกไปเลยนะคะ
ลูกค้าซื้อมาแล้วเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท ปากดำหมดเลย
แบ่งแบ่งครึ่งไปเลยนะ
ซองคล้ายๆ แต่พอเอาจับดูใกล้ๆกันแล้วไม่เหมือน นี่พี่จีนทำได้ทุกอย่าง
จริง
พี่จีนทำได้ทุกอย่างก๊อปได้หมด
ชอบก๊อปอ่ะ
ฮะ
ชอบก๊อปปี้จริง
ระวัง ถ้าอะไรที่มันถูกๆอ่ะ ต่ำกว่าห้าร้อยหกร้อยนี่ไม่ใช่ละ ขนาดใช่ยี่สีจีนแท้ๆยังก๊อปแล้วก๊อปอีกก๊อปแล้วก๊อปอีก <laughs> นะ มีจีนมีไต้หวัน
ใช่ค่ะ
มีโอ้มีขวดใสขวดขาวขวดดำสารพัดจะขวด
แล้วเวลาวางนะคะ อย่าไปวางเข้าไปข้างในปากข้างในนะ
ให้พยายามโดนขอบมากกว่าข้างใน
เว้นข้างกลางๆไว้นิดนึง
เพราะฉะนั้นพยายามเราใช้ของแท้นาโนแท้ค่ะ ราคาจะสูงกว่ากันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโอเคมันทำงานได้จริง ตัดเลยค่ะ ตัดตัดบนล่างแยกจากกันได้เลย อืม ค่อยๆโค้งลงลูกค้าค่อนข้างจะมีปากที่หนา
ปากเนื้อพื้นที่
เขาเรียกว่าปากหนาอย่างเงี้ยปากหนาแล้วก็ปากยับ
อืม
อันนี้เขาเรียกปากหนาปากยับเลยนะ
เว้นตรงกลาง
เวลาสักก็จะสักยากบอกเลยอย่างเงี้ยถ้าเจอลูกค้าปากแบบเนี้ยเต็มตัวเลยถ้าเราใช้เครื่องปกติที่ไม่ใช่เข็มร้อยแปดนั่งดากด้านไปเลย
<laughs>
สี่ห้าชั่วโมงไปเลยจริงๆใช้เวลานานมากถ้าโทสีไม่ดีนะทั้งสีไม่ดีทั้งไม่มีใบมีดร้อยแปดช่วยนะ นั่งไปเถอะครูปาประมาณสี่ชั่วโมงจริงๆไม่พูดเล่น
อ่ะทีนี้ใช้ยาชาครีมนะคะ
แต่ถ้ามีใบมีดร้อยแปดช่วยนะคะโอ้โหแล้วทีนี้ double ยาชาเขาเรียก
เดียว
double ยาชา
เน้นตรงขอบค่ะ เพราะขอบจะเจ็บที่สุดละ
อ่าเอายาชาครีมเดี๋ยวเราเป็นนาโนอีกนะ
ค่ะ
ไม่เอายาชาแบบว่าของปลอมตามตลาดนัดไม่ใช่
ไม่เอา
อันนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นเรื่องปากเนี่ยคือถ้ามันแพ้ปุ๊บมัน burn รอบปากเลยนะปากดำเป็นขุยเต็มแล้วอาจารย์เคยแล้ว สิ่งที่พูดทั้งหมดดิฉันนี่แหละค่ะลองมาหมดแล้ว
สีทำมาแล้ว
ทำมาหมดแล้วค่ะ ซื้อยาชาจีนๆมานะโหปากดำเป็นดวงขึ้นมาอย่างเงี้ยเขียวหมดเลยค่ะน่าสงสารลูกค้ามาก
แผ่นละยี่สิบบาท
แผ่นละยี่สิบบาทค่ะน้องบาเนาะไม่อยากบอกว่ายี่ห้ออะไร
ใช่
คือลองมาหมดแล้วไอ้ยี่ห้อนี้ก็ไม่ใช่ของอาจารย์นะไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดพูดจะขายของตัวเองนะไม่ใช่ยี่ห้ออาจารย์นะนี่อาจารย์ก็ซื้อมาเหมือนกันของนาโนอาจารย์ก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันเพราะไม่ไม่ได้ทำเอง แต่วันนี้นำยี่ห้อนี้ซื้อเสร็จก็ซื้อไปเถอะไม่ได้ว่ากัน
นะคะ ถ้าพื้นที่ตรงยาชาปากมันกว้างก็ทับมานิดนึง
แต่ถ้ายาชาครีมของเรา
ทับทับยาชาครีมมาได้เลยนะ
เห็นไหมเห็นไหมลูก
นะคะ ทับขึ้นมา
อืมเห็นไหมเน้นขอบอะเพราะปอกขอบขอบเขาดำข้างในเขาไม่ดำเห็นไหมเนี่ยดูดิข้างในปากเขาไม่ได้ดำเขามีปัญหาแค่ขอบเพราะนั้นแก้งานแก้ให้เป็นนะเสร็จแล้วแลบค่ะ
อืม
แลบอ่ะ ในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่แบบ
แรปบนแรปล่างนะคะ แยกกันนะ
แลบแยกนะลูกแยกแรก แลบแยกบนแยกล่างเลยนะคะ
แยกบนและล่างนะคะ
อืม ทำงานไม่ต้องหวงของไม่ต้องขี้เหนียว ทำให้มันดี
ใช้นี้ก็ได้ใช้นี้ค่ะ
แล้วทำอย่าทำมักง่ายทำให้ดีๆอืม
นะคะ
กันเพื่อน้ำลายลูกค้าร่วงไม่พูดเล่นนะนานไปน้ำน้ำลายจะร่วง
นั้นยาชากัน
กันยาชาไหลกันอะไรแล้ว
น้ำลาย ขอเทป
และเวลาอยู่เวลาลูกค้าอ่ายายาชาปากอย่าให้ลูกค้าเดินให้ลูกค้าอยู่กับที่นอนอยู่อย่างนี้แหละค่ะประมาณยี่สิบนาทีถึงสี่สิบนาทีก็ชาแล้วถ้ายาชาตัวนี้นะคะสักแล้วไม่เจ็บไม่บวมนะคะ
แล้วก็ใช้ สาม เอ็ม นะคะแปะข้างๆ
สาม เอ็ม แปะแปะข้างแล้วให้ลูกค้านอนอยู่อย่างนี้นะคะประมาณปากอย่างเต็มรูปแบบนะคะคิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับช่างทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณคุณปามากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ